สวัสดีค่ะ jk มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ นิสสันอเมร่า นะคะ คันนี้เป็น อเมร่า ปี สองพันสิบสาม นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย cc เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีสมบูรณ์นะคะ ขับขี่ได้สบายค่ะ ทรงสวยภายในกว้างด้วยนะคะ ราคาคันนี้นะคะ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ขายเงินสดอย่างเดียวค่ะ รถเก๋ง eco car สุดประหยัดยอดนิยมเลยทีเดียวนะคะ ภาษีพรบไม่ขาดเอกสารมีให้ครบพร้อมโอนค่ะทุกท่าน ห้องเครื่องนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โลโดยประมาณนะคะ ภายในสวยค่ะ กว้างขวางนั่งสบายเบาะไม่ขาดนะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้านะคะ ภายในสวยเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กเดิมโรงงานเลยค่ะ พร้อมกับยางใหม่ทั้งสี่เส้น หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะคะ ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ นิสสันอเมร่า ปี สองพันสิบสาม ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อโทรคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ หรือสะดวกผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ท่านก็สามารถแอดไลน์ไปตาม ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้ได้เช่นกัน jk เพียงแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ เรามีเพียงแค่เบอร์โทรศัพท์และรายละเอียดต่างๆ ใส่ไว้ให้ทุกท่านที่สนใจใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ